สวัสดีครับ นี่คือ Video Blog ตอนที่ 19 ของ ทีทีเอซาวด์ คอนเซาท์แทนนะครับ ผมโตติงต๊องเป็นคนทำเช่นเคยนะครับ เมื่อไหร่ไอ้ประโยคนี้มันจะจบสักทีก็ยังนึกประโยคใหม่มาแทนยังไม่ได้นะครับ ใน Video Blog ตอนนี้นะครับจะเป็นการบ่นลูกค้าเหมือนเดิมนะครับที่สุดก็กลับมาแล้วหลังจากที่เป็นมหากาพย์ยาวนานเกี่ยวกับพวก Event Management นะครับ ในตอนนี้เนี่ย มันจะเป็นตอนที่มีชื่อว่า บทเรียนอันยิ่งใหญ่นะครับมันยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับคืองานงานเดียวเท่านั้นทำให้วิธีการดำเนินงานของ ทีที Sound Consultant เนี่ยรัดกุมอย่างที่ทุกท่านที่เคยร่วมงานด้วยกันมาก่อน รู้สึก ได้จนถึงทุกวันนี้เลยครับเป็นบทเรียนที่ราคาแพงมากแล้วเป็นบทเรียนที่ ผมเองไม่อยากจะกลับไปอยู่ในสภาพนั้นอีกนะครับ โอเค ถ้าเกิดว่าผมมีการเอ่ยถึงคุณลักษณะบางประการของคู่กรณีอาทิเช่นอายุเพศวัยตำแหน่งการศึกษา สีผิวหรืออะไรนะครับก็ถือว่าผมไม่ได้หมิ่นผมไม่ได้ discriminate นะครับเพียงแต่ว่าสิ่งที่ผมต้องเอ่ยจำเป็นต้องเอ่ยขึ้นมาเนี่ยมันมีผลต่อการพูดตอนหลังนะครับ การบ่นลูกค้ารอบนี้นะครับเริ่มมาจาก ในช่วงสมัยปีประมาณ2นะครับตอนนั้นเนี่ยผมกำลังได้เอาระบบใหม่เข้ามานะครับเป็นไมโครโฟนรุ่นใหม่ๆเป็นอุปกรณ์ชิ้นใหม่ๆแล้วเราจะเป็นที่จะต้องทดสอบอะไรหลายๆอย่างนะครับทีนี้ ในช่วงตอนประมาณต้นปีเนี่ยเราได้ทดสอบอาการภายในและก็คือ alongside คือคู่ขนานไปกับระบบเดิมที่เรายังให้บริการลูกค้าตามปกติอยู่ แต่ทีนี้มันก็ใกล้จะสิ้นปีแล้วนะครับแล้วเราก็มีความรู้สึกว่า ถึงเวลาที่ต้องทดลองใช้จริงๆแล้วนะครับ ตอนแน่นอนที่สุดเลยก็คือว่าด้วยความรู้สึกและทัศนคติในการให้บริการของผมเองนะครับผมจะไม่ยอมเอาอุปกรณ์ที่ผมยังไม่แน่ใจไปให้ลูกค้าได้ใช้จริงอย่างเด็ดขาดนะครับนั่นจะเป็นเพราะว่าถ้ามันชิบหายขึ้นมาเนี่ยผมเองก็ชิบหายตามไปด้วยนะครับแต่ผมจำเป็นที่จะต้องหาที่ทดสอบครับทำยังไงก็ลูกค้าระดับสถานศึกษานะครับผมก็เลยไปรับงานละครเวทีท้ายปีของสถานศึกษาที่เป็นมหาวิทยาลัยแห่ง ตอนนั้นผมได้แจ้งกับลูกค้าที่เป็นน้องนักศึกษาคนหนึ่งด้วยวาจาแล้วว่า ผมจะเอาอุปกรณ์ บางอย่างมาทดสอบในงานนะครับแต่ว่าไมโครโฟนกับตัวเบ้า wireless เนี่ยเป็นของแบบเดิมเป็นของเดิมเพราะเป็นอุปกรณ์ปกติที่เราให้บริการแต่จะมีอุปกรณ์เสริมอย่างอื่นนะครับที่เราเอามาทดสอบถ้าเกิดผมรู้สึกว่ามันไม่สามารถใช้งานได้จริงๆผมถึงจะเปลี่ยนนะครับถ้าเกิดว่าผมยังไม่รู้สึกถึงขนาดนั้นผมคิดว่ามันยังไปต่อได้อีกมันต้องอยู่อย่างนั้นแลกกับส่วนลด 40% โอ้น้องนักศึกษาเขาก็โอเคสิครับเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยดีค่ะพี่ราคาลดขนาดนี้ดีเลยค่ะพี่โอเคเซ็นสัญญาเลยนะคะแต่ที่ผมพลาดตรงนั้นก็คือว่ากูลืมเขียนลงไปในสัญญาว่าในการที่เราขอทดสอบระบบเนี่ยมันมีเงื่อนไขอะไรบ้างกับส่วนลด 40% พอเข้ามาถึงหน้างานจริงเนี่ยก็คือมันมีตัวละครที่3โผล่มาครับ ลูกค้าผมซึ่งเป็นนักศึกษานะครับเขาได้ไปขอแรงหรือว่าไปขอให้ รุ่นพี่เขาคนหนึ่งนะครับเขาก็เข้ามาครับตอนนั้นก็ไม่ได้มีอะไรตอนแรกนะฮะเพียงแต่ว่าพอซ้อมวันแรกปุ๊บผ่านไปวันที่2 เริ่มมีการ complain ถึงอุปกรณ์เสริมที่ผมเอาเข้ามาทดสอบนะครับประมาณว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่สลับจับยึด body pack ให้อยู่กับตัวนักแสดงนั่นนะฮะ ทีนี้ก็คือผมกำลังพยายามจะลองอะไรใหม่ๆอยู่แล้วก็คิดแล้วว่ามันยังไปได้แล้วมันยังต้องไปได้ทีนี้คือไอ้พี่คนนี้มันเดินมาหาผมครับแล้วมันก็มาบอกผมบอกว่าเฮ้ย มันต้องเปลี่ยนมันใช้งานไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเป็นผม ผมก็คงจะต้องมองหาคนที่เป็นคนติดต่อประสานงานผมและชี้แจงให้ทราบว่าตัวเนื้อสัญญามันเป็นยังไง นะครับเราสัญญาอะไรกันไว้แต่ทีนี้คือด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับน้องนักศึกษาคนนั้นเนี่ยเราไม่เจอเขาเลยในงานนะครับในช่วงครึ่งเช้าตรงนั้นนะครับผมก็ได้แต่พูดว่ายังใช้ได้ครับ ยังใช้ได้ครับยังใช้ได้ครับและยังใช้ได้ครับ นะฮะวันต่อมานะครับวันที่3รุ่นพี่คนนี้เอาอุปกรณ์เสริมชิ้นหนึ่งเอามาใช้กับนักแสดงโดยที่บอกว่านี่แหละคือสิ่งที่เขาต้องการ เขา overwrite กับอุปกรณ์ทุกอย่างที่ผมเอามาลงหมดเลยอุปกรณ์ที่ผมเอามาทดสอบปุ๊บไม่สามารถที่จะได้ใช้ในงานเลยเพราะทุกคนบอกว่าใช้ไม่ได้ ผมก็เลยหันกลับไปมองกับน้องนักศึกษาที่ติดต่องาน ผมมองเข้าไปในสายตาเขาผมรู้แล้วครับว่ามีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน แล้วสิ่งที่เขากำลังทำกับผมก็คือ เขากำลัง กับสิ่งที่เราคุยกันไว้ ชิบหายไงครับนะฮะทีนี้ มันก็มีการคอมเมนต์กันอยู่มาอยู่เรื่อยๆนะครับเริ่มตั้งแต่เขาจะเริ่มตั้งแต่การเปลี่ยนอุปกรณ์เสริมชิ้นนี้ไปจนถึงการตินะครับไปจนถึง ทัศนคติในการทำงานของผมแน่นอนว่าเมื่อผมไม่ได้สิ่งผมต้องการทุกคนไม่ได้สิ่งที่ตัวเองต้องการก็ต้องมีอารมณ์โกรธและหงุดหงิดเป็นธรรมดานะครับผมหงุดหงิดแน่นอนผมหงุดหงิดและผมเป็นคนใจร้อนด้วยในยุคสมัยช่วงนั้นนะครับ ทีนี้วันสุดท้ายครับมันจบ ด้วย ความ เละเทะที่สุดในชีวิตเลยนั่นก็คือพอรอบสุดท้ายเล่นเสร็จปุ๊บนะครับทุกคนเรียกผมเข้าไปนั่งประชุมครับ มีนักแสดงรวมทั้งทีมงานร่วม100ชีวิตนั่งล้อมผมเป็นครึ่งวงกลม แล้วก็มีไอ้รุ่นพี่คนนี้นั่งด่าผมฉอดๆอยู่ตรงกลางวงบอกว่าคุณเป็นมืออาชีพได้ยังไงคุณจะเรียกตัวเองว่าเป็นมืออาชีพได้เหรอเนี่ยผมไม่เล่นละครเวทีจากที่นี่ที่นี่ที่นี่มาเนี่ยเขายังไม่ใช้อุปกรณ์อย่างนี้เลยแล้วคุณเอาของอย่างนี้มาให้น้องๆเขาใช้ได้ยังไง ผมมองกลับไปหา นักศึกษาคนนั้นครับ มาหลบหน้าฮะ นะฮะมาหลบหน้าผมครับ นั่นแปลว่าอะไรครับมันแปลได้2อย่างนะครับอย่างที่1เลยก็คือว่าคำสั่งของไอ้พี่คนนั้นเนี่ย มันเป็นอะไรที่ ศักดิ์สิทธิ์มากแล้วมันจะเป็นที่จะต้องจบอยู่ตรงนั้น นะครับแต่ ในอีกมุมมองหนึ่งที่ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับก็คือ ไอ้น้องคนนี้ มันสมรู้ร่วมคิดกัน ก็คือคุยกันแล้ว ในเป็นการภายใน แล้วก็มองว่าต้องการที่จะ ปล่อยผ่านไปก็คือหมายความว่าเอาประเด็นนี้ผ่านไป โดยนี่ไม่ได้แคร์ว่าเงื่อนไขดั้งเดิมที่เราตกลงไว้เป็นอะไร นั่นคือข้อเสียที่ทางผมไม่ได้ทำสัญญาไว้ตั้งแต่ต้นครับ ในปัจจุบันนะฮะถ้าเกิดว่าหลายๆคนเนี่ย เห็นโตติงต้องเดินเข้าออกในงานนะครับจะสังเกตว่าผมจะถือแฟ้มเอกสารที่มีเอกสารหนาอยู่ประมาณนึงเนี่ยเดินเข้าออกตลอดนะครับ นั่นเป็นเพราะว่าถ้าเกิดว่าเกิดในเหตุการณ์อะไรที่ไม่คาดฝันเนี่ยเราสามารถมีเอกสารมายืนยันได้ หรือถ้าเกิดว่ามีออเดอร์พิเศษหรือ request พิเศษที่ compromise กับงานนะครับ เราก็จะเอาเอกสารที่ตรงนั้นเป็นเนื้อสัญญา แล้วก็ระบุไว้เลยว่าในกรณีนี้เคสนี้เคสนี้เกิดอะไรขึ้น เราคิดมาหมดแล้วว่าเคสที่จะเกิดขึ้นอย่างไม่ทันคาดคิดเนี่ยมีอะไรบ้างส่วนใหญ่นะฮะเซ็นมาตรงหน้างานพร้อมพยาน2คนเลยครับ งานที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นะครับสอน ทีทีเอซาวด์ และโตติงต๊องมาเยอะแยะมากมายนั่นก็คืออย่างที่1เอกสารและสัญญาต้องชัดเจน อย่างที่2คุณต้องไม่นึกถึงงานลูกค้ามากไปกว่าสวัสดิภาพของอุปกรณ์ตัวเอง ซึ่งไม่รู้ว่าไอ้ของที่มันเอามาใส่แทนอุปกรณ์เสริมของเราเนี่ย มันเข้ากันได้ไหม มันจะทำให้ body pack ตกลงไปที่พื้นไหม มันทำให้อุปกรณ์ของเราพังหรือเปล่า สองอย่างนี้ครับเป็นสิ่งที่ผมเลือกที่จะไม่พูดถึงและไม่แสดงเจตจำนงว่ากูต้องปกป้อง นะครับ มันเลยชิบหายถึงตอนนั้นไงครับนั่งล้อวงโดนนั่งล้อวงด้วยคนเป็นร้อยคน แล้วก็ทุกคนก็ถัดกันมาด่าผมทีละคน แล้วก็มีการบอกว่าจะลุกขึ้นมาต่อยด้วยนะฮะงั้นก็ตามนั้นครับ ยังดีที่ยังจ่ายตังค์นะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับ ทีทีเอซาวด์ แทบที่จะไม่ต้องทดสอบอะไรอีกแล้วนะครับ คืออุปกรณ์ส่วนใหญ่ที่เอาเข้ามา ล้วนเป็นอุปกรณ์ที่พัฒนาขึ้นมาจากอุปกรณ์ชิ้นเดิมๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรที่ขึ้นมาจาก ground up อีกแล้ว แล้วก็ลูกค้าวางใจได้เลยครับว่าในอนาคตนะครับแล้วก็หรือในปัจจุบันช่วงเวลานี้นะฮะไม่ว่าจะเป็นงานลักษณะไหนคุณขอผมลดพิเศษหรืออะไรคุยกันถูกคอหรือว่าอะไรยังไงนะครับก็จะได้อุปกรณ์ที่เป็นเกรดเดียวกันและมาตรฐานบริการที่เหมือนกันอย่างแน่นอนนะครับ โอเค ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ